สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Diablos Core นะในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาลุยกิจกรรมตัวนี้นะฮะ Fairytale Invitation นะครับก็มาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาแล้วนะครับหมดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะ กิจกรรมนี้นะครับ บอกเลยว่าแนะนำทุกคนฟาร์มเลยจริงๆนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปลุยด่านสุดท้ายเลยนะครับความยากระดับ hard ครับด่านที่ แปด นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องฟาร์มนะในกิจกรรมนี้เพราะว่าของ drop ดีมากครับอันนี้ครับ มีอันนี้ชิ้นนี้นะครับทำให้เราอัปเกรดอาวุธของเรานะครับจากสีม่วงสีทองได้นะ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับกับชิ้นนี้ เป็นการอัปเกรดตัวละครของเรานะครับซึ่งหาค่อนข้างยากนะครับ ลงด่านนี้ได้ครบเลยรวมถึงอาวุธตรงนี้นะครับอันนี้ครับความสามารถคือใส่สองชิ้นเพิ่ม crit rate ครับ ใส่สี่ชิ้นครับเมื่อติด cri เมื่อไหร่ Ignore Defense ศัตรูทันทีครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับไม่สามารถฟาร์มได้ในด่านรายวันด้วยนะ คุ้มค่ามากๆครับแล้วก็อีกด่านหนึ่งที่แนะนำครับคือด่านเจ็ดนะครับ มีสองชิ้นนี้ครับนี่หลอดสีม่วงครับแล้วก็ผลึกสีม่วง อันนี้ก็หายากเช่นกันนะครับ แนะนำเลยก็เพื่อนๆขาดอันไหนก็ฟาร์มด่านนั้นๆนะครับเอาละมามาลุยด่านนี้กันนะครับด่านนี้เงื่อนไขในการที่ได้สามดาวนะครับหนึ่งชนะครับสองไม่มีใครตายครับ สามครับห้ามยืมเพื่อนครับง่ายๆแค่นี้เลยนะก็ใครที่ทีมยังไม่แข็งนะครับแนะนำให้เล่นสองรอบนะครับรอบแรกใช้ทีมของเรานะครับทั้งหมดเลยนะ รอบที่สองครับให้ยืมเพื่อนนะครับ ของผมเนี่ย จะยืมเพื่อนให้ดูนะครับจริงๆทีมของผมก็ใช้ทีมนี้นี่แหละนะแต่ว่าของผมทีมด้วยตัวเองเนี่ยมันยังไม่ผ่านนะครับ ก็เลยเล่น step ที่บอกเพื่อนๆไปก็คือให้เล่นของตัวเองไปก่อนนะครับแล้วก็ยืมเพื่อนเพราะว่าทีมผมเองอ่ะมันมีคนตายตรงเนี้ยชอบตายนะครับแถวข้างหน้านะเอาละมา ลุยเลยครับผม ก็ไป add เพื่อนนะฮะจะได้แบบ เพื่อนโหดๆนะครับนี่ดูนะ damage แรงมากนะครับโป้งเข้าไป สามหมื่นหนึ่งพัน ครับ ศัตรูเลือดแสนเก้านะครับ อันนี้ของผมก็จะกางโล่ทุกครั้งครับ เพื่อไม่ให้ตายนะ
私にできることは
อันนี้ก็ตีไปนะครับเพราะว่าเลือดเราไม่ลด อันนี้ ตีไปก่อนนะครับ ศัตรูมันจะเริ่มเก่งตอน turn หลังๆนะ อัดไปเรื่อยครับ อย่าให้ทีมงานเราตายก็พอครับ
使命を果たしてみせる。
กางโล่ตลอดนะครับ
私にできることはないかしら。
อันนี้เลือดลดนิดหน่อย
油断しないでね。
อยู่ไปก่อนครับ
私に任せるはちょっと。
อัดไปฮะ ห้าหมื่นสี่ครับติดคริสวยงามมาก เอาละบอสมันจะเริ่มโหดแล้วนะ
そろそろ行っちゃいますか。
เรียกหุ่นก่อนครับ
鬼神シャッツ。彼らに追いついて、ネビュラ。
อืมมันเริ่มมาแล้วศัตรู ไปครับหุ่นยนต์เราตีไป
演奏を始めるよ。
เลือดบอสเหลือห้าหมื่นเก้าเท่านั้นกลางโลกไปก่อน
使命を果たしてみんなを守る。私にできることはないかしら。私に任せるのは。
ฮิวแล้วครับ โอเคอันนี้ overlord ไปเลย ปิดบัญชีได้ไหมเหลือสองหมื่นนะฮะ อะไรที่เหลือเพื่อนเราจัดการแล้วล่ะ เจ็ดพัน อืมกระโดดฟาดมา
始めるよ。
เพิ่มเกรดนิดนึงนะครับ อืมโอเคยังได้อยู่ครับ
使命を果たしてみせる。
เอาเราโดนสตันนะฮะ
みんなを守る。私にできることはないかしら。
ฮิวก่อนละกัน อ่ะไปครับหุ่นยนต์ของเรา เรียบร้อยศัตรูตายแล้วครับ
前回より
ผ่านอย่างได้ได้ครับได้สามดาวด้วย
ちょっぴりうまくできた気がします。
นี่เห็นไหมของ drop โอ้โหตาหนึ่งสิบหกเลยนะฮะ โคตรดีครับนี่ drop อันนี้ด้วยนะฮะ ถ้าโชคดีจะได้ตัวชิปสีม่วงด้วยนะครับ เป็นไงบ้างฮะก็
前線での仕事、
ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ
だいぶ慣れてきました。
ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็ปั่น speed นิดนึงแล้วกันนะครับผมตรงนี้
私の働きで、あなたの負担を
กิจกรรมหมดวันที่ยี่สิบเก้า นะครับ
減らすことができたらいいんです。
แนะนำให้ฟาร์มกันรัวๆเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนสำหรับ ของอัพตัวละครแล้วก็ chipset นะครับในการ ใส่อุปกรณ์ของเราด้วยนะครับโอเคยังไงฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย